ในคลิปนี้นะครับเราจะสอนการใช้งาน เวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับแล้วก็การอ่านค่า นะครับความยาวของเวอร์เนียร์ที่เวอร์เนียร์คาลิเปอร์อ่านได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับที่ทำจากสแตนเลสนะครับก็จะมีความคงทนค่อนข้างมากนะครับอันนี้จะเป็น ตัวที่นะครับคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวก machining และพวกนี้ก็จะมีติดตัวไว้เสมอนะครับ เนื่องจากมันเป็นสแตนเลสนะครับมันสามารถทำรอยบนโลหะที่มีความนิ่มกว่าอย่างเช่นพวกอลูมิเนียมที่เราใช้กันบ่อยๆได้นะครับอันนี้ก็เลยเป็น วัสดุยอดนิยมนะครับที่ใช้ผลิตเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ เวอร์เนียร์ก็จะมี ส่วนที่ใช้วัดนะครับหลักๆอยู่3ส่วนนั่นก็คือส่วนที่วัดความกว้างด้านนอกนะครับก็คือตรงนี้บางทีก็จะเรียกว่าเป็นก้ามปูนะครับเราเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะล็อก โดยใช้สกรูข้างบนตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นล็อกปุ๊บเราอาจจะใช้ตรงนี้ไปขีดเส้นอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นด้านบนนะครับก็คือตรงนี้ นะครับส่วนที่เป็นด้านบนที่เอาไว้วัดนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางภายในของพวก วัสดุที่มีรูข้างในอย่างเช่นสมมุติเรามีสกรูตรงนี้นะครับเราอยากจะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางภายในเนี่ย เราก็วัดโดยใช้หัวตรงนี้นะครับกางออก นะครับแล้วก็ดูว่ามันสุดที่ตรงไหนก็สามารถอ่านค่าได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็เอาไว้วัด นะครับความกว้างด้านนอกทำนองนี้ นะครับอันนี้ก็วัดได้ นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนักนะครับก็คือตรงด้านที่เป็นก้นของมันนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเลื่อนออกมานะครับตอนที่เราเลื่อนออกมาเนี่ยก็จะมีแท่งตรงนี้เลื่อนออกมาเช่นกันอันนี้เอาไว้สำหรับวัด ความลึกนะครับเวลาที่เรามีหลุมอะไรพวกนี้นะครับอย่างเช่นเรามี ส่วนที่มันยื่นออกมาแล้วเราต้องการวัดความลึกที่ลึกเข้าไปข้างในเนี่ยเราสามารถเอาตรงนี้นะครับ แยงเข้าไปข้างในแล้วก็ดูว่ามันสุดที่ตรงไหนก็วัดได้เหมือนกัน นะครับอาจจะไม่ได้ใช้งานบ่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็สามารถเป็นอะไรที่เราเอาไปใช้งานได้นะครับ แต่ไม่ว่าจะวัดโดยใช้ส่วนไหนของเวอร์เนียร์นะครับก็จะต้องมาอ่านค่าอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น เนื้อหาหลักของคลิปนี้ก็คือการอ่านค่าของเวอร์เนียร์นะครับ สมมติว่าเราได้เวอร์เนียร์มานะครับขั้นแรกที่เราต้องตรวจสอบเลยก็คือตอนที่เราเลื่อนให้เวอร์เนียร์เนี่ยมันสุด เข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัวเลข ที่เราอ่านได้นะครับเป็นเลขศูนย์หรือเปล่านะครับนี่ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ สิ่งที่เราต้องตรวจสอบดู นะครับ ก็คือดูว่า ขีดนะครับ ขีดเลขศูนย์ตรงนี้นะครับมันตรงกับเลขศูนย์ ข้างบนนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือความยาวที่วัดได้เป็นศูนย์ซึ่งก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้วัดอะไรเลยนะครับมันก็แนบสนิทอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเวอร์เนียร์ที่อาจจะไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่หรือว่าทำจากวัสดุที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับตรงนี้เวลาที่ เราเลื่อนให้มันแนบชิดกันอย่างนี้นะครับอันนี้อาจจะไม่ได้อ่านเลขศูนย์ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราจะใช้งานเวอร์เนียร์ตัวนั้นเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยว่า ค่าที่เราวัดได้เนี่ยนะครับมันต้องไปหักออกหรือว่ามันต้องไปบวกเพิ่มค่าเท่าไหร่หรือเปล่านะครับอันนี้คือ ศัพท์ที่เราใช้คำว่าพวก zero error นะครับก็คือค่าที่มันควรจะได้เลขศูนย์เนี่ยมันไม่ได้เป็นเลขศูนย์จริงๆนะครับแต่อันนี้ค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะว่าขีดเลขศูนย์ข้างล่างกับข้างบนเนี่ยมันก็ตรงกัน ครับที่สมมติถ้าเกิดเราซูมออก นะครับแล้วก็ ลองวัดนะครับ ความกว้างของน็อตตัวนี้นะครับ เราก็จะวัด ด้วยการเอามันมา ใส่ก้ามปูฝั่งนี้นะครับแล้วก็ กดเข้าไปไม่ต้องกดแน่นมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดแน่นมากวัสดุบางอย่างที่มันนิ่มเนี่ยมันอาจจะโดนตัวก้ามตรงนี้นะครับมันกินเนื้อเข้าไปทำให้ค่าความยาวที่เราอ่านได้ความกว้างที่เราอ่านได้เนี่ยมันน้อยกว่าค่าความเป็นจริงแล้วก็มันยังทำให้ตัวสิ่งที่เราวัดเนี่ยมันเสียหายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ จะต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราวัดแล้วนะครับเรา ต้องการที่จะอ่านค่าต่อไปโดยที่ไม่ต้องการให้ตัว ที่เราอ่านวัตถุที่เราอ่านมันติดค้างอยู่เราก็สามารถล็อกนะครับแล้วก็เอาอันนี้ออกไปได้นะครับ แล้วก็มาดูถึงการอ่านค่าโดยเฉพาะนะครับ อันนี้ก็จะขออนุญาตซูมเข้ามาอีกทีหนึ่งเหมือนเดิม นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีสเกลอยู่2อันนะครับ อันแรกคือสเกลที่เราเรียกว่าเป็นสเกลหลักนะครับเป็นส่วนที่มันไม่ได้เลื่อนเวลาที่เราเลื่อนเนี่ยเราเลื่อน ตัวตรงนี้นะครับ อันที่อยู่ด้านขวาเนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับอันนี้จะเรียกว่าเป็นสเกลเวอร์เนียร์ แล้วก็มีสเกลหลัก นะอย่างแรกที่เราสามารถอ่านได้ก็คือ สเกลหลักอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับเวลาที่ดูว่าสเกลหลักอ่านค่าได้เท่าไหร่เนี่ยเราใช้ขีดเลขศูนย์บนสเกลเวอร์เนียร์เป็นหลักนะครับเป็นตัวอ่าน อันนี้เรียกง่ายๆว่าเป็นสเกลหยาบ ก็ได้ครับ แล้วตัวสเกลเวอร์เนียร์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่บอกทศนิยมตำแหน่งที่มันละเอียดขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราควรจะอ่านสเกลหยาบให้ได้ก่อนนะครับ สเกลหยาบเนี่ยดูเลขศูนย์ของสเกลเวอร์เนียร์นะครับว่ามันตรงกับ ขีดไหนของสเกลหลัก จากที่เรามองเห็นดูนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเกิน1เซนแต่ก็ยังไม่ถึง2เซนนะครับ อ่านได้คร่าวๆคือ 1.8 นะครับยังไม่ถึง 1.9 นะครับถ้ายังไม่ถึง 1.9 เนี่ย แสดงว่าเลข2ตัวหน้าเนี่ยมันต้องเป็น 18 นะครับมันต้องเป็น 18 เพราะฉะนั้นเราเขียนไว้ก่อนได้นะครับว่าตรงนี้คือ 1.8 นะครับ 1.8 เซน ทีนี้ 1.8 อะไรเนี่ยนะครับเลขอีก2หลัก ต่อไปเนี่ยเราต้องมาอ่านโดยใช้สเกลเวอร์เนียร์ นะครับ วิธีที่เราจะดูนะครับเราจะดูว่าบนสเกลเวอร์เนียร์เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็มีย่อยด้วยจริงๆก็คือ 0 0.5 1 1.5 นะครับแต่ว่าตรงจุด 5.5 เนี่ยเราไม่ได้มีตัวเลขเขียนไว้นะครับ วิธีที่เราดูนะครับเราจะดูว่า ขีดไหนบนสเกลเวอร์เนียร์นะครับมันตรงกับเส้นใดเส้นหนึ่งบนสเกลหลัก อย่างอันแรกนะครับจะเห็นว่าเลข0เนี่ยนะครับที่เราอ่าน 1.8 เนี่ยที่เราอ่าน 1.8 ก็เพราะว่ามันอยู่ระหว่างขีดของเส้นหลักนะครับ 1.8 กับ 1.9 แต่ว่ามันไม่ได้ตรงกับทั้งสองขีดเลยจริงไหมครับ แล้วเราเลื่อนขีดต่อไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ยังไม่ตรงยังไม่ตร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 งนะครับจนถึงจุดหนึ่งเราจะเห็นว่ามันจะเริ่มตรงที่ประมาณขีดนี้ นะครับอันนี้สายตาแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าที่ผมอ่านได้ตอนนี้นะครับคือขีดที่อยู่ระหว่าง7กับ8เนี่ย พูดง่ายคือ 7.5 เนี่ยนะครับมันตรงกับเส้นข้างบน 7นี่อาจจะเหลื่อมนิดนึง8ก็อาจจะเหลื่อมนิดนึงนะครับแต่ผมคิดว่า ขีดเนี้ยขีด 7.5 เนี่ยนะครับเป็นขีดที่ตรง ขีดไหนตรงนะครับ อันนั้นก็คือทศนิยมอีก2ตำแหน่งนะครับที่เราเขียนได้อย่างอันนี้ 7.5 นะครับเป็นขีดที่ตรงเพราะฉะนั้นเลข2ตัวต่อไปผมเขียนได้เลยว่าเป็น 7.5 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเขียนได้เลยว่า ค่าที่อ่านได้ก็คือ 1.875 เซน นะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่า ไม่ได้ใช้งานซับซ้อนอย่างที่คิดนะครับ ทีนี้เราลองดูตัวอย่าง อีกอันหนึ่งดูนะครับอันนี้เป็น ตัวต้านทานนะครับ ซึ่งเวลาที่ เรา ใช้งานตัวต้านทานเราก็จะใช้โอห์มมิเตอร์ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เราวัดความกว้างของมันเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นมุกตลกที่ เราลองไปใช้ได้นะครับว่าเราวัดค่าความต้านทานด้วยเวอร์เนียร์อะไรก็ว่าไป โอเคนะครับสมมติว่าวัดได้เท่านี้ ก็เหมือนเดิมนะครับอ่านขีดหลักก่อนนะครับขีดหลักเนี่ยเราอย่าลืมว่าเราต้องใช้เลขศูนย์บนสเกลเวอร์เนียร์ในการอ่านนะครับอันนี้จะเห็นว่า มันเลย เลข1 10ก็คือ10แล้วก็ขีดต่อไปก็คือ11นะครับก็คือ 1.1 มันเลยไปนิดนึง นะครับมันเลยไปนิดนึงเพราะฉะนั้น เราก็จะเขียนได้ว่า2หลักแรกเนี่ยมันคือ 1.1 เซน นะครับ2หลักแรกคือ 1.1 เซน ทีนี้อีก2หลักถัดไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับเราก็ต้องมาดูว่าบนสเกลเวอร์เนียร์เนี่ยขีดไหนมันตรงกับขีดหลัก เลข0เนี่ยมันเหลื่อมไปนิดนึงนะครับมันยังไม่ตรงเพราะนั้นเรายังไม่เอา อันต่อไป 0.5 เนี่ยก็ยังไม่ตรงนะครับอันนี้ผมคิดว่าอันที่ตรงเนี่ยคือเลข1นะครับ เลข1เนี่ยไม่ตรงเลข1เนี่ยตรง 1.5 ไม่ตรง 0.5 ไม่ตรงเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเขียนได้ว่าเป็น10นะครับ10หรือว่า 1.5 นะครับเส้น ไม่ใช่ 1.0 นะครับ 1.0 ที่ตรงเพราะนั้น เลขถัดไป2ตำแหน่งที่เขียนได้ก็คือ10นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็จะอ่านได้เป็น 1.110 เซน เส้นที่ตรงคือเลข1ก็จริงนะครับแต่ว่ามันต้องมีเลข0เพิ่มมานะครับเพราะว่ามันอ่านได้อีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับมันอ่านได้ละเอียดถึงตำแหน่งหนึ่ง อันนี้ ถ้าเราสังเกตมันจะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้อยู่คือ 0.05 มิลลิเมตรหรือ 0.005 เซนนั่นเองนะครับอันนี้เป็นความละเอียดของ ตัวเวอร์เนียร์ที่อ่านได้นะครับเพราะฉะนั้นค่าที่เราอ่านได้เนี่ยก็ต้องมีจำนวนทศนิยมเท่ากับค่าความละเอียดของมันนะครับอันนี้คือ 0.05 นั่นก็คือตำแหน่งนี้ นะครับเพราะนั้นค่าที่เราอ่านได้เนี่ยก็ต้องมีเลข0ตรงนี้ด้วยนะครับ ทีนี้คำถามที่เราจะเจอบ่อยนะครับก็คือแล้วค่าคลาดเคลื่อนเนี่ยเราจะเขียนได้อย่างไรนะครับ ค่าคลาดเคลื่อนของเวอร์เนียร์นะครับมันอย่าลืมว่าค่าคลาดเคลื่อนมันคืออะไรค่าคลาดเคลื่อนมันคือความมั่นใจของเรานะครับว่าเราอ่านได้เท่านี้แล้วก็ไม่ใช่ค่าอื่น นะครับ อย่างเช่น อันนี้เราบอกได้ว่าขีดที่ตรงนะครับคือขีดที่เป็นเลข1แล้วก็บอกได้ค่อนข้างชัวร์ นะครับว่าขีดถัดไปกับไปข้างหลังเนี่ยขีด 1.5 กับขีด 0.5 เนี่ยมันไม่ตรงแน่ๆนะครับสายตาเราบอกได้ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ใช่นะครับบางที มันก็เลื่อนได้นิดนึงจนบางทีเราต้องตัดสินใจว่า สองขีดเนี่ยมันก็ตรงเท่ากันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับแต่อย่างกรณีนี้นะครับ เราค่อนข้างมั่นใจว่า ขีดนี้คือขีดที่ตรงแน่นอนขีดเลข1แล้วก็ไม่ใช่ ขีดข้างๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราบวกลบเนี่ย ถ้าเราบวกลบ 0.05 มิลลิเมตรเลยนะครับ มันแปลว่าเรายอมรับค่าที่เป็น 1.115 ด้วย ซึ่งก็คือขีดต่อไป แต่ในเมื่อเราค่อนข้างชัวร์ว่าขีดต่อไปยังไงก็ไม่ตรงนะครับ ค่าที่เราอ่านได้เนี่ยก็ไม่ควรจะครอบคลุมถึงค่านั้นจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ที่เรา บอกได้อย่างมั่นใจว่าขีดที่ตรงคือขีดเลขหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่ขีดอื่นเนี่ย ปกติเราก็จะบวกลบครึ่งหนึ่งของ ความละเอียดของเวอร์เนียร์ นะครับ ครึ่งหนึ่งที่ว่าคือครึ่งหนึ่งของ 0.05 นะครับ ถ้าเกิดเราเขียนออกมาก็จะเป็นบวกลบ 0.00 อันนี้พอดีเป็นเซนนะครับ ก็เลยต้องขยับไปตำแหน่งหนึ่ง 0.0025 เซนติเมตร นะครับ อันนี้คือครึ่งหนึ่งของความละเอียดของเวอร์เนียร์ แต่เราตกลงกันว่าค่าบวกลบนะครับ เราจะเก็บ เลขนัยสำคัญไว้ที่หลักเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะ ปัดให้มันเป็น 0.003 เซน นะครับ จะปัดให้เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นค่า สุดท้ายที่เราจะเขียนนะครับ ก็จะเป็น 1.110 บวกลบ 0.003 เซน นะครับ เป็นค่านี้ นะครับเป็นค่านี้ แต่ว่ามันก็จะมีกรณีที่ เราบอก ค่อนข้างยากนะครับว่าเส้นที่ตรงคือเส้นไหนกันแน่นะครับ บางทีอันนี้ก็แล้วแต่คนอ่านนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะบอกว่า เส้นที่ตรงคือเส้นนี้ 0.5 นี้นะครับ หรืออาจจะเป็นเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ อาจจะเป็น2อันนี้ไม่แน่ใจว่าอันไหน ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นนะครับ เราก็อาจจะเลือกนะครับเส้นใดเส้นหนึ่ง หรือว่าอาจจะเลือกตรงกลางก็ได้นะครับ อันนี้มันไม่มีกฎที่แน่ชัดตายตัวนะครับ หรือว่าบางทีเราวัดในสถานการณ์ที่เราไม่ได้มีเวลาที่จะนั่งจ้องเส้นพวกนี้ ได้ แบบว่าทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่นเรากำลังวัดอะไรอยู่แล้วเราต้องไปเอาผลที่เราวัดเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นต่อนะครับ เราก็อาจจะบอกคร่าวๆว่าอ๋ออันนี้เป็นเลขหนึ่ง ที่ ตรงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เลข2เลข3เราอาจจะมองข้ามขีดย่อยๆนี้ไปก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอ่านยังไง แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเวลานั่งจ้องเนี่ยเรามั่นใจว่าเส้นที่ตรงคือเส้นที่1นะครับแล้วไม่ใช่เส้นอื่นเนี่ยนะครับค่าคลาดเคลื่อนก็จะเขียนเป็นครึ่งหนึ่งของความละเอียดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้ผิด นะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับที่ พูดถึงการอ่าน ค่าของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับเวอร์เนียร์ที่เป็นความละเอียดแบบอื่นหรือว่าทำจากวัสดุอื่นหลักการก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าเราจะสามารถนำเอาหลักการนี้ไปประยุกต์ใช้ในการอ่านค่าสเกลเวอร์เนียร์อื่นๆได้นะครับ ในอุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นอุปกรณ์ที่วัดมุมหรือว่า อุปกรณ์ที่มี เหมือนกับเป็นเส้นที่เราต้องอ่านเหมือนกับไม้บรรทัดอะไรเงี้ยบางทีก็จะมีสเกลเวอร์เนียร์ฝังอยู่นะครับพวกนี้ก็หลักการเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับ